มนาเวทกุสัพพธรรม
ครับจะพามาดูโรงทาน
เต เมนะโม
ของวัดโพนนทันนะครับ
เต จะมังปา
สถานปฏิบัติธรรมหลวงปู่โพ
รยันตุนะมันตุพุทธานังนะมันตุโพธิยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังกัตตวะ
มี โรงทานครับ
โทจรติเอสนาอุเทสยัญจักขุมาเยกราชา ริสวันโนปัทวิปภาส ตังตังนามาสามิหริสวัน ปัทวิปภาสังตยาจักขุตาวิหาเรมุทิวสังเยพระมนาเวทกุสัพพธัม เต เม นะโมเตจะมังปารยันตุนะมันตุพุทธานังนะมันตุโพธิยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังกัตตวะโม โรจรติเอสนาอุเทตยัน กุมาเรกราชา หริสวัน ปัทเวปภาโสตังตังนามาสามิหริสวันนังปัทวิปภาสังตยันจักุ มุทิวสังเยพระมนาเวทกุสัมพธัม เตเม
อันนี้เรียกขนมยังครับเนี่ย
จะ
เรียกขนมยัง
ปารยัน
โอ้แซนด์วิชทอดกรอบ
ตุพุทธานังนามันตุโพธิยานะโมวิมุตตา นะโม วิมุตติยาอิมังโสปริตังกัตตวะ โม
มาเด้อค่ะเด้อมาเด้อค่ะเด้อ
โร จรติ
เอาเรียบร้อยแล้วครับเอาเรียบร้อยแล้วเอ้คนนี้น่ารัก
อากาศเย็นๆมาเด้อค่ะ
การสืบชะตา
<laughs>
ภิกษุอโนเนะ
พระพุทธรูปประจำวันเกิดของท่านที่เกิดวันอาทิตย์นั้นก็ครบถ้วนตามกำหนดวัน
เออ